อันนี้คือเอิ้นข้าวเหนียวใส่หยังแหน่
บ่ได้ใส่หยัง ใส่อันกะทิกับเกลือ
ใส่กะทิกับเกลือ ห่อมาออกมาแล้วมันสิเป็นแนวนี้ โอ้ย แมลงวันหลายนะครับ แมลงวันบ้านนอกนี่มันไม่ค่อยมีเชื้อโรคนะครับ ไม่ต้องตกใจไป กินได้ เดี๋ยวไปต้ม อันนี้เขาเรียกว่าข้าวต้มเขมร <laughs> อยู่แถวนี้นี่มันอยู่ เอาตักมาปุ๊บ ใส่ไปปุ๊บ ใส่ปุ๊บ เกลี่ยให้เรียบร้อย เอาม้วนม้วน เขาเรียกว่าข้าวต้มยายเปดนะครับ ห่อด้วยยายเปด <laughs> ยายเปดห่อข้าวต้ม ห่อแบบสดๆ เลยครับ นี่ก็ใบตอง นี่แหละ กินได้ โอ้โห ของแซ่บอยู่นี่นี่ ที่ห่อแบบนี้เสร็จ กระแทกพื้นหน่อยนึง เอาคือบ่เอามาตำมานี่
เราก็จะเหลาด้านที่
มัดเป นี่ อันนี้เขาเรียกที่ทำให้มันแน่นนะครับ เดี๋ยวอันพวกนี้ยังไม่ได้ใส่ เพราะว่า คือทำไปครับ ทำแบบไหนก็ได้ ขอให้ไปนึ่งแล้วมันเป็นข้าวเหนียว เดี๋ยวไปเห็นให้มันยาก เอามัดมัดไปม้วนไป นี่แหละเราเฮ็ดเลี้ยงลูกเราจนใหญ่นี่ เฮ็ดแนวนี้ <laughs> นี่ครับยายเปดเนี่ย วิถีชีวิตยายเปดเนี่ย เราเฮ็ดแนวนี้เลี้ยงลูกเราจนใหญ่เนี่ย นี่ว่าเบิ่งรถเบนซ์เราครับ
คลังสมบัติแล้ว
เออเด้ เอาบ่แม่นรถ รถเฟอร์รารี่ครับ นี่เป็นรถเฟอร์รารี่ นี่มีหลวงปู่หมุน ที่นี่มันอยู่แถวบ้านนอกแถว
ใกล้ผาหมออีแดง
เขาพระวิหาร
แถวใกล้ๆผาหมออีแดง
ใกล้ๆผาหมออีแดงนี่ครับ อันนี้ก็หมาชิสุ ที่แกเลี้ยงไว้นะครับ มาทางนี้เนี่ยก็คือสามีอันเป็นสุดที่รักของป้าเปดนะครับ นี่สามีของป้าเปด <laughs> คือลุงดิดครับ ลุงดิดก็ เฝ้าสวนอันนี้คือ
ใบตัดหญ้า ตัดหญ้าจุดปล่องยาง
สระว่ายน้ำเป็นพูลวิลล่านะครับแถวนี้เป็นพูลวิลล่า ใครจะมา เช่าว่ายน้ำนะครับ ก็คิดไม่แพงครับ บรรยากาศนี้หาไม่ได้แล้วครับ ป่าอุดมสมบูรณ์ครับ
ช่วงเขาก็เขียวเต็มธงโอ้เขามาถ่ายวิว
โอ้
แล้วถนนลาดยางก็เฮ็ดใหม่ๆก็โอ้ย
นอกจากนี้แล้วครับนี่ครับ
ถ่ายวิว ทุ่งนา
นี่ครับ เอาขนาดไหนครับมีทั้งสวนยาง
มนต์รักลูกทุ่ง
ดูต้นยางต้นยางนี่อายุยังไม่เยอะครับกรีดได้อีกนาน เอา
มนต์รักลูกทุ่ง
<laughs> รับมีด
ที่แต่ผม บ่มี งัวมีควายเลี้ยง
ที่เห็นไกลๆนู้นครับนี่คือเขาพระวิหารนะครับ
ห้วยคือลุก เออหน้านี่นาหวาน